บวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บวชเพื่อเปลี่ยนชีวิต ทำไมต้องบวช บวชแล้วได้อะไร เพื่อตัวคุณเอง ได้เรียนศาสตร์แห่งความสุข ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิต ได้รักษาโอกาสแห่งการบวช เพราะผู้ชายเป็นเพศเดียวที่สามารถบวชเป็นพระภิกษุได้ ได้บุญอย่างมากมายมหาศาล ยังมีอีกหลายอย่างบนโลกนี้ที่คุณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพื่อพ่อแม่ เลือดเนื้อชีวิตของท่านอยู่ในตัวคุณ เพื่อสังคม ทำไมต้องบวชที่นี่ บวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีความสงบไม่มีสุราและของมึนเมา มีบทฝึก เพราะการบวชไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเสื้อผ้าและโกนหัว แต่มีข้อวัดปฏิบัติที่ทำถูกก็ได้บุญ ทำผิดก็ได้บาป ก่อนที่จะเป็นพระให้พ่อแม่มากราบไหว้ เราต้องกราบตัวเองให้ได้ก่อน มีเพื่อน มีพระพี่เลี้ยง มีทิศทางในการบวช ไม่โดดเดี่ยว เพราะเศรษฐกิจในตอนนี้เหมาะแก่การบวชมากที่สุด เวลาล่วงเลยผ่านไปพร้อมกับสุขภาพและอายุขัยที่ร่วงโรย ทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะ ทำไมเขามีเราไม่มี ทำไมโชคไม่เข้าข้าง ทำไมปัญหาเยอะเหลือเกิน ถ้าชีวิตนี้ คุณยังหาคำตอบกับสิ่งที่เกิดกับตัวคุณเองไม่ได้ มาบวชเถิดค่ะ แล้วจะได้ทั้งศึกษาและปฏิบัติ จนคุณหายสงสัยเลยว่า ศาสนาพุทธ ความจริงนั้นสอนอะไร ทำไมเจ้าชายสิทธัตถะ ถึงทรงทิ้งบัลลังก์เพื่อออกผนวช แล้วคำสอนนั้นเลื่อนลอยหรือปฏิบัติได้จริงกันแน่ จงอย่าเชื่อที่คนเขาเล่า เพราะตอนนี้เราขอเชิญท่านมาพิสูจน์ สมัครบวชได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เก้า ห้า และ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สอง ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ยังสามารถติดต่อได้ทางช่องทาง ไลน์ ไอ ดี แอท ห้า เจ็ด เก้า วาย เค ดับเบิลยู เอฟ แล้วมาบวชด้วยกันนะคะ ใครแชร์ ใครแท็กเพื่อน ขอให้รวยและแวดล้อมไปด้วยคนดีค่ะ